โอเคสวัสดีค่ะ มูจินะคะ เดี๋ยววันนี้จิจะมาสอนท่าโยคะสำหรับนักวิ่งค่ะ เพิ่มความแข็งแรงด้วย แล้วก็เพิ่มให้กล้ามเนื้อยืดหยุ่นด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีท่าไหนบ้าง มีทั้งหมด สี่ ท่า ท่าแรกที่จิจะมาสอนโยคะสำหรับนักวิ่งนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้ต้นขาหัวเข่าสะโพกแล้วก็ข้อเท้านั่นก็คือท่านักรบที่หนึ่ง Warrior One ค่ะ สมมุติเราอยากเพิ่มความแข็งแรงให้ขาซ้าย ให้นำขาซ้ายมาอยู่ด้านหน้านะคะ ถอยขาขวาไปข้างหลังให้ยาว กดส้นเท้าขวาด้วยนะคะ ยืดขาขวาให้ตรง หันสะโพกขวาไปตามเท้าซ้ายด้านหน้า งอเข่าซ้ายลงเนาะให้หัวเข่านะคะ อยู่เหนือข้อเท้าหน้าแข้งตั้งฉาก แล้วยืดตัวขึ้นพร้อมกับยกสองแขน แขนตรงๆ ถ้าไม่ไหวเอาแค่นี้ก็ได้เนาะ ถ้าไหวอีกประกบมือแล้วก็เงยหน้ามองที่มือ ท่านี้ให้หายใจเข้าลึกๆ ออกยาวๆ ค้างท่าไว้นะคะ จิจะอธิบายนะ เวลาที่เรางอขาข้างหน้าค่ะ เราต้องเกร็งต้นขาด้านหน้าตรงนี้ quadriceps ซึ่งนักวิ่งก็ต้องการใช้ หัวเข่าข้อเท้าก็แข็งแรง สะโพกซ้ายก็แข็งแรง ในอีกทางหนึ่งเราเป็นการยืดหยุ่นหน้าขาขวาตรงนี้นะคะ hip flexor ให้มันยืด ซึ่งนักวิ่งก็ต้องการเหมือนกันเนาะ เวลาที่เราจะก้าวเท้าไปต้องมีแรงส่งแรงดีดแบบนี้ ยืดขาตรงนี้ยาวๆ ค้างไว้สัก ห้าถึงสิบ ลมหายใจนะคะ แบบนี้เนาะ เมื่อครบ ห้าถึงสิบ ลมหายใจแล้วค่ะ ออกจากท่าช้าๆ ยืดขา ขาชิดนะ และเพื่อนๆอย่าลืมทำอีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ ท่าที่สองนั้นก็คือท่า Warrior Three ค่ะ เป็นท่าที่เพิ่มความแข็งแรงให้กับสะโพกนะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้ขาที่ทรงตัวขาเดียว เพราะว่านักวิ่งเนี่ยบางทีเราวิ่งเนี่ยเรากระโดดใช่ไหม ขาข้างหนึ่งเป็นฐานใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามาเสริมสร้างความแข็งแรงขาสะโพกกันในท่า Warrior Three ค่ะ ยืนตัวตรงแบบนี้ จิทำให้ดูจากด้านข้างนะ ยกสองแขนขึ้นข้างศีรษะค่ะ หายใจเข้า หายใจออกให้พับลำตัวไปด้านหน้านะ ส่งมือไปด้วย พร้อมกับเตะขาขวาอีกข้างหนึ่งไปด้านหลังค่ะ ยืดตัวยาวๆไปข้างหน้า ขาขวาถีบไปข้างหลัง โดยไม่เปิดสะโพกขวาขึ้น ให้พับสะโพกขวาลงนะ เกร็งขาด้านซ้าย ตอนนี้ขาซ้ายค่ะ เป็นขาที่แข็งแรงมากเลย ตั้งแต่ข้อเท้า หัวเข่า ต้นขา สะโพกแข็งแรง ยืดแขนให้สุดค่ะ ค้างไว้มองลงไปที่พื้น เกร็งขาด้านหลังด้วยนะ เมื่อครบ ห้า ลมหายใจแล้ว ค่อยๆกลับมายืนช้าๆ โอ้โห ท่านี้เหนื่อยมากๆ ยากด้วยนะ ลดแขนลง ถ้าเพื่อนๆไม่ไหวนะคะ ลดแขนลงมาข้างตัวแล้วทำ หรือหาอะไรมาแตะผนังโต๊ะเก้าอี้ก็ได้นะคะ จะได้ทรงตัวได้ เมื่อทำทางซ้ายเสร็จ เพื่อนๆอย่าลืมทำทางขวาด้วยนะคะ ท่าที่สามค่ะ อุทนาสนะ เป็นท่า stretching ยืดคลายตึงกล้ามเนื้อมัดด้านหลังของขา แฮมสตริง แล้วก็น่องนะ แต่จิจะประยุกต์นิดนึงเพื่อให้ยืดหน้าอกบีบสะบักด้วยค่ะ ตัวตรงค่ะเท้าชิดนะคะ มือจับที่เอวไว้ก่อน ยืดหน้าอกขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกทุกคนคำแมว แล้วพับลำตัวลงช้าๆ จากบานพับสะโพกค่ะ บางคนแค่นี้ก็ตึงแล้วนะ ตึงด้านหลังของขานะ แอบงอเข่าก็ได้นะคะ ประยุกต์นิดนึงค่ะ ปกติเราจะวางมือลงไปที่พื้นแล้วก้ม แต่ทีเนี้ยอยากให้ยืดหน้าอกด้วย เอาสิบนิ้วมือไปประสานไว้ด้านหลังยืดอก หายใจเข้าอีกที่ หายใจออกเขมวค่ะ พับตัวลงอีกค่ะ ไปเรื่อยๆช้าๆ หากรู้สึกเจ็บและตึงด้านหลังแล้วก็หยุดอยู่แค่ไหนแค่นั้น ท่านไหนไหวไปได้อีกนะ ยืดศีรษะลง ยืดหลังลงพร้อมกับยกมือขึ้นเหนือสะโพกเยอะๆ เพื่อให้ยืดหน้าอกสะบักบีบนะคะ ก้มลงไปเท่าที่เราก้มไหวค่ะ ค้างท่าไว้สัก ห้าถึงสิบ ลมหายใจ ลึกๆ ยาวๆด้วยจมูก ไม่หลับตานะคะ กดเท้าให้มั่นคง บีบสะบักเกร็งหน้าขาหน่อยเพื่อยืดแฮมสตริง ครบแล้วก็ค่อยๆงอเข่าเล็กน้อย ยืนขึ้นมาช้าๆ จะได้ไม่หน้ามืดค่ะ อืม สบายไหล่ สบายขาด้านหลังด้วย เสร็จค่ะ ท่าที่สี่ค่ะคือ standing back bend เป็นท่าที่ยืดลำตัวด้านหน้า กลุ่มท่า stretching คลายตึงกล้ามเนื้อนะคะ เดี๋ยวเรามายืนกันหันข้างให้ดูค่ะ แยกขาก็ได้สบายๆนะคะ หมุนหัวไหล่ไปไปข้างหลังนะคะ นำมือไปแตะที่ก้นค่ะ บีบท่านี้เราจะยืดลำตัวด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออกผลักสะโพกไปข้างหน้า ยืดบานพับสะโพกของเรายืดหน้าท้อง ยืดหน้าอกขึ้นไปบนท้องฟ้าหรือเพดาน ข้อศอกบีบไว้ค่ะ ท้ายสุดคือแหงนหน้าไปช้าๆจะได้ไม่ปวดคอนะคะ ยืดลำตัว ยืดลำคอแล้วมองไปด้านหลัง ค้างท่านี้สักห้าลมหายใจ ครบแล้วค่อยๆลุกกลับขึ้นมาให้ช้านะคะ อย่าลืมว่าเราค่อยๆทำค่อยๆแอนค่อยๆเงยคางลงไป ไม่งั้นจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ทำพอดีแล้วก็จะมีความสุขกับโยคะนะคะ แล้วก็ยืดแบบปลอดภัยด้วย ครบแล้วนะคะสี่ท่านำไปให้เพื่อนๆนักวิ่งได้ใช้หรือนักเรียนโยคะได้ใช้กันไม่ยากเลยทำตามกันได้นะคะ วันนี้จิขอลาไปวิ่งก่อน บ๊ายบาย